แรกเหมือนจะจบแล้วนะผู้การแต้มเพราะว่าท่านผบ.ตร.กับบิ๊กโจ๊กก็ควงคู่กันมาแถลงข่าวบอกว่าเอาเดี๋ยวเรื่องคดีทั้งหมดเนี่ยก็ไปจบที่ปปช.แล้วก็จะถอนฟ้องกันให้เรียบร้อยมันดูเหมือนมันจะจบแล้วนะคะ
เอา แล้วน้องๆเชื่อเลยว่า สิ่งที่แถลงข่าวนั้นเนี่ย การมาช่วยราชการเนี่ยเขาไม่คิดไว้ก่อนเหรอ เขาอาจจะคิดไว้ก่อนก็ได้
ยังไงฮะผู้การแต้มมองว่าเขาจัดฉากกันหรือยังไงฮะ
ไม่ใช่ผมว่าไอ้ภาพที่ออกมาเขาอาจจะมองให้เห็นว่า ให้ไปดำเนินการ ทำให้ประชาชนเห็นว่ารักษาว่าคีทำงานเพื่อประชาชนต่อไป
ค่ะ
อืม
แต่พอมีการแถลงข่าวปุ๊บแล้วเนี่ย ท่านมองว่านายกท่านมองอาจจะมองว่าไม่จบ แต่มาแก้ปัญหาไม่ได้
ค่ะ
อ๋
อืม
ท่านก็ต้องเลยคิดเลยว่าต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง
อ
อืม
อืม
แต่มาเพราะท่านฟังผมคิดว่าอย่างคนฟังแถลงข่าวเนี่ยผมถามว่าประชาชน ก็ไม่ happy เลยบอกว่าเออเอางี้คดีนี้มันเกี้ยเสียกันได้เหรอ
ค่ะ
อ่า
ข่มขู่กันแล้วก็จบเหรอ
อืม
เข้าใจป่ะการมาแถลงข่าวเลยภาพมันออกอย่างนั้นเนี่ยผมว่านายกต้องตัดสินใจแล้ว
อืม
ค่ะ
แสดงว่าผู้การแต้มมองว่าตอนที่แถลงข่าวเนี่ยความชัดเจนเรื่องคดีไม่มีใช่ไหมคะแค่มีการออกมาแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ว่าโอเคไม่ได้มีอะไรขัดแย้งกันภาพลักษณ์ขององค์กรดีขึ้นแต่เรื่องของคดีจะเป็นยังไงต่อไปมันไม่ชัดเจนดังนั้นก็เป็นหน้าที่ของท่านนายกที่ท่านจะต้องถ้าอย่างนั้นเพื่อความยุติธรรมจะได้มีการตรวจสอบกันต่อไปก็เด้งทั้งสองคนเข้าสำนักนายกไปเลย
ใช่ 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 ใช่ก็เอาคนกลางก็มาทำซะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
คนกลางก็มาทำซะคดีว่าตรงไหนก็ดำเนินการไป
คือยังไงคะผู้การแต้มมองว่าเขาเคลียร์
ส่วนผลจะเป็นยังไงก็จบ
เขาอย่างนี้มันก็คือการพอมันมีการทะเลาะกันแล้วก็เคลียร์กันแล้วคดีมันก็จะจบอย่างนี้เหรอแล้วไอ้เส้นเงินที่ออกมาแฉกันไปถึงนายพลตอมีตั้งหลายคนคือมันจะจบลงแค่นี้อย่างนี้เหรอคะ
ก็คือประชาชนเขาสงสัยว่าคุณมาพูดอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณเคลียร์แล้วจบใช่ไหมล่ะ
อืม
และประชาชนมันจะพึ่งใครล่ะ
อืมอืม
ค่ะ
คุณฟาดฟันกันมาขนาดนี้แล้วบอกว่า
ค่ะ
Set Zero แล้วจบแล้ว
ค่ะนั่นน่ะสิฮะโอ้โอ้
มันไม่ถูกไง คดีมันต้องดำเนินการต่อไง
ค่ะ
คุณ
อืม
ทีนี้
จะจบกันจะจูบปากจะตบจูบตบจูบกันยังไงก็ช่างแต่คดีความมันต้องดำเนินการไป
ทีนี้ถ้าดำเนินการต่อไป
เพราะอย่างนั้นถ้าไม่ดำเนินการต่อประชาชนก็จะคิดยังไงกระบวนการยุติธรรมก็แย่ดิ